ห้า เคล็ดลับให้เราเผยผิวสวยใสแบบธรรมชาติและไร้ฝ้าได้ แน่นอนในช่วงที่เก็บตัวอยู่บ้านนะคะ หลายคนไม่ค่อยเมคอัพละ ไม่ค่อยได้แต่งหน้า อยากจะเผยผิวสวยๆใสๆ แต่ติดปัญหาที่ว่าโอ้ยเรามีฝ้า มีกระ มีจุดด่างดำ มีริ้วรอยด้วย จะทำอย่างไรให้เผยผิวแบบธรรมชาติได้ เคล็ดลับต้องมีนะคะ มาเลยข้อแรกค่ะ นั่นก็คืออย่าให้ผิวแห้ง แน่นอนการที่ไม่ให้ผิวเราแห้ง เราก็ต้องดูแลจากภายในด้วยการดื่มน้ำ ข้อนี้เกดเน้นย้ำให้เป็นข้อแรกเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยลืม เนื่องจากว่าอยู่บ้านเนี่ยบางทีเนี่ยด้วยว่าน้ำดื่มก็เห็นว่าอยู่ในบ้านเนาะ จิบดื่มเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ทำงานหรือว่าอยู่หน้าคอมไปทั้งวัน โดยที่ไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราดื่มน้ำได้ถึงไหม ถึงก็คือ สองถึงสาม ลิตรหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าดื่มไม่ถึงนะคะ แน่นอนเกิดปัญหาเลยอยู่บ้านเป็นเดือนดื่มน้ำวันละเล็กวันละน้อยเนี่ยผิวมันจะแห้ง ผิวมันจะโรย แล้วก็เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้าค่ะ และที่สำคัญหลายคนเนี่ยอยู่บ้านเปิดแอร์ด้วย ทำให้ผิวเนี่ยยิ่งแห้งความชื้นมันระเหยไปกับอากาศที่เย็นนะคะ ต้องลองสังเกตดูว่าคุณดื่มน้ำน้อยปรับพฤติกรรมโดยด่วนค่ะ ข้อที่สอง สืบเนื่องมาจากข้อแรกเลยก็คือการดูแลไม่ให้ผิวแห้งก็ต้องดูแลตั้งแต่ขั้นตอนเรื่องของการล้างหน้าด้วยอ่าล้างหน้าสำคัญยังไง เพราะว่าความสะอาดก็สำคัญนะคะ ถึงเราไม่ค่อยได้เมคอัพ แต่ว่าเรายังทาครีมกันแดด เรายังทาครีมบำรุงต่างๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดให้สะอาดพอแต่ไม่แห้งตึงค่ะ การทำความสะอาดให้สะอาดพอนั่นก็ต้องเพิ่มขั้นตอนการใช้ cleansing เข้ามา หรือว่าที่เรียกว่า Makeup Remover อย่างเกดเองก็จะใช้นะคะกับสำลีแผ่น เช็ดทำความสะอาดเอาคราบสิ่งสกปรกออกไป เอาคราบเรื่องของอ่าครีมกันแดดออกไปไม่ให้มันอุดตัน ถ้าอุดตันปุ๊บมันจะเกิดสิวได้ เกิดรอยหมองคล้ำได้ ข้อนี้สำคัญพอล้างหน้าด้วย cleansing เสร็จเรียบร้อย ก็มาล้างด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นโฟมหรือสบู่เพื่อนๆนะคะ ต้องเลือกแบบที่เป็นชนิดที่ไม่มีฟอง คือชนิดที่ไม่มีสารเพิ่มฟอง ไม่มีสารซัลเฟตหรือสาร เอส แอล เอส จะได้ไม่ทำร้ายผิว ผิวเราก็จะไม่แห้งตึง หรือว่าไม่เกิดการระคายเคืองค่ะ ข้อนี้สำคัญ ล้างหน้าที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ข้อที่สามอ่าเราจะผิวไม่แห้งอีกก็ต้องเลือกบำรุงนะคะ เซรั่มที่ตอบโจทย์อ่าถ้าเรามีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำอยู่แบบนี้ ควรมากๆที่จะเลือกสารสกัดที่ไปลดเม็ดสีเมลานิน แต่ไม่ใช่เน้นผลัดเซลล์ผิวหรือว่าขาวใสอ่าพวกที่แบบว่าทาแล้วแสบลอกหรือว่ากัดลอกแบบนั้นไม่ได้นะคะ ผิวเราจะยิ่งแห้ง แล้วก็จะยิ่งเกิดริ้วรอยได้ หรือเกิดฝ้าดำๆฝ้าถาวรได้ แต่ให้เลือกสารสกัดจากธรรมชาติที่เป็นลดเม็ดสีเมลานิน ตอบโจทย์ตรงนี้และยังต้องเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้นด้วย ข้อที่สี่ถึงจะอยู่บ้านก็ต้องทาครีมกันแดดค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับแสง ยู วี ยู วี ที่ว่าคือแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก ไอที คอมพิวเตอร์มือถือทั้งหลาย แต่งหน้าใสๆ แต่งหน้าอ่อนๆ กันแดดก็ลงได้ สวยได้เนียนใสได้ เพราะกันแดดก็คือเป็นเกราะคุ้มกันเลยนะคะ เราอยู่บ้านทั้งวัน อยู่หน้าจอคอมมากกว่า แปด ชั่วโมง บางคนมากเลย มากกว่า สิบ ชั่วโมงอีก ทีนี้เนี่ย การที่เราจะดูแลผิวได้ต้องมีเกราะคุ้มกันที่ดี เหมือนกับเราใส่เสื้อคลุมเสื้อเกราะนี่แหละค่ะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่จะเข้ามากระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานินก็จะยาก ทีนี้การทาครีมกันแดดต้องถูกต้องด้วยนะคะ เลือกเลย อาร์ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก แล้วก็ทาให้ได้ สอง ข้อนิ้วชี้แบบนี้ และคอยทาซ้ำระหว่างวัน ถ้าคุณอยู่หน้าจอคอมแสงเยอะอย่างนี้ทั้งวันก็ต้องคอยทาด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ พยายามต้องไม่เครียด เพราะว่าความที่เครียดมากๆ หรือว่าจิตตก กลุ้มใจมากๆ ก็จะทำให้ผิวของเราเสีย คุณนอนไม่หลับก็เกิดเสียกับสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ อยากให้ทุกคนมีผิวที่สวยเนียนใสไร้ฝ้า แล้วก็เผยผิวสวยแบบธรรมชาติได้ค่ะ หากสนใจผลิตภัณฑ์ที่ดูแลฝ้าแบบปลอดภัยไร้สาร ทักเข้ามาได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี pockate ค่ะ ขอบคุณค่ะ